สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินทองกองตรงหน้า เช็คดวงราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงโชคลาภประจำเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนแต่ละราศีค่ะ และตอนนี้นะคะทางช่อง ATube มีปุ่มขอบคุณอยู่ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนชอบคอนเทนต์เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ สามารถร่วมให้กำลังใจโดยการกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ATube ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนแห่งความสุขเบ่งบานมากที่สุด จะโดดเด่นในเรื่องของความรัก หน้าที่การงานก็มีเกณฑ์ขยับขยาย มีเกณฑ์สอบได้สอบผ่าน หรือว่ามีธุรกิจเพิ่มโอกาสที่ไม่คาดฝันก็จะเข้ามาหาด้วย และเมื่อทำลงไปแล้วก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จค่ะ ในส่วนของโชคลาภนะคะ เลือกบ้านให้โชค ความฝันเห็นคนในครอบครัวจะนำโชคมาสู่ท่านค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 12 มีนาคมค่ะ จะรู้สึกอยากอยู่กับตัวเองมากขึ้น อยากเติมพลังกายพลังใจพลังชีวิตให้กับตัวเอง บางคนจะได้ไปเที่ยวในสถานที่ที่มีทำให้คุณรู้สึกเบาสบายใจขึ้น มีความทุกข์บางอย่างที่อยากปล่อยวาง แต่ยังไม่สามารถวางลงได้ ยังค้างๆคาๆอยู่ในใจ มีเรื่องหลายอย่างที่ต้องจัดการ เป็นเดือนที่สัมพันธ์ที่ 6 จะแม่นยำเป็นพิเศษนะคะ เดือนนี้ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งที่ส่งผลทำให้อารมณ์จิตใจวุ่นวายได้ค่ะ ให้ระวังเรื่องนี้ให้ดีๆ อาจจะมีเรื่องติฉินนินทาเข้าหู ขอให้โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำ อย่าไปสนใจคำครหา เดือนนี้มีเกณฑ์เดินทาง และมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ โชคลาภเดือนนี้จะมาจากรถที่เกิดอุบัติเหตุ ทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ ดวงกำลังจะดี แต่ว่ามีเรื่องต้องเสียเพราะว่าคนใกล้ตัว ถ้ามีเพื่อนฝูงหรือมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่แล้ว ก็จะช่วยให้ดวงในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีได้นะคะ จะพาให้คุณไปได้ไกล แต่ถ้าคนที่คุณคุยอยู่ด้วย คนที่คบหาอยู่ นำพาไปในสิ่งที่ไม่ดี ก็จะส่งผลเสียให้กับตัวคุณด้วย ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ หรือว่าไปทำในสิ่งที่ไม่ดีลงไปได้ในเดือนนี้ ก็ขอให้จับสติไว้ให้ดีๆนะคะ ต้องรู้ว่าเราต้องการอะไร หาเป้าหมายให้กับตัวเองอย่างชัดเจน ก็จะเป็นทางรอดของคุณในเดือนนี้ค่ะ เดือนนี้โชคลาภจะมาจากเด็กที่เป็นจิตวิญญาณ อายุคนตายจะให้โชคนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 12 พฤษภาคมค่ะ อยู่ในช่วงเวลาที่ดวงขาขึ้น จะทำอะไรช่วงนี้ก็จะประสบผลสำเร็จ เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ มีดวงเดินทางโดดเด่นเข้ามา เป็นการกลับบ้านกลับภูมิลำเนา อาจได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือได้ร่วมงานกับผู้หญิงที่มีความโอบอ้อมอารีก็ได้เหมือนกัน การสอบการเลื่อนขั้นต่างๆ มีดวงสมปรารถนา มีผู้ใหญ่ผลักดัน ดวงเดินทางดีมากๆ ถ้าได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว ก็มีเกณฑ์ที่จะดีมากๆเลยค่ะแถมยังมีเกณฑ์ที่ต้องใช้เงินไปกับการต่อเติมซ่อมแซมที่ดินนะคะ ดวงเงินยังเก็บไม่ค่อยอยู่ในช่วงเดือนนี้ มีรายจ่ายที่ไม่ใช่เฉพาะรายจ่ายของตัวเอง อาจจะต้องใช้จ่ายไปกับคนในบ้าน คนในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตัวเลขนำโชคที่โดดเด่นนะคะ จะมาจากอายุของแม่ เลขรถ เลขยานพาหนะเป็นสื่อนำโชคค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 พฤษภาคม ถึงวันที่ 12 มิถุนายนค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรื่องเงินขึ้นมากๆ จะมาจากความสามารถของตัวคุณเอง มีเกณฑ์ประสบผลเป็นที่น่าพอใจ การลงทุนหรือทำธุรกิจใหม่สามารถทำได้ จะทำเองหรือมีหุ้นส่วนก็สามารถทำได้ การนำเข้าส่งออกทำได้ดี ดวงมีเกณฑ์ที่สามารถทำได้เป็นอย่างดีค่ะ การเงินเดือนนี้สามารถบริหารจัดการได้อย่างดี ดวงทรัพย์เพิ่มพูน ดูแลตัวเองและดูแลครอบครัวได้ดี สามารถบริหารชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะ โชคมาแค่พอหอมปากหอมคอค่ะ ชาวราศีพฤษภจะมีโชคมาจากเลขเบอร์มือถือ เลขท้ายเบอร์มือถือจะให้โชคแก่ท่านนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มิถุนายน ถึงวันที่ 12 กรกฎาคมค่ะ เป็นช่วงจังหวะขาลุย ชีวิตอาจต้องสมบุกสมบันนิดนึง จะต้องฝ่าฟันและฝ่าฟันแล้วจะชนะได้ สามารถจัดการอุปสรรคได้ ขอแค่ตั้งใจ แล้วก็ลุยไป อาจจะมีหลายอย่างทำให้รู้สึกบั่นทอนจิตใจ หงุดหงิดง่าย มีหลายเรื่องให้คิด มีความเครียด มีความกังวล เลยทำให้ศักยภาพที่มีลดน้อยถอยลงในช่วงเดือนนี้ สิ่งต่างๆรอบตัว หรือคำพูดของคนรอบตัว อาจทำให้รู้สึกหงุดหงิด แต่ขอให้โฟกัสกับกัลยาณมิตรที่ดีก็จะดีกับตัวคุณเองนะคะ ในด้านของโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนนี้ ถ้าอารมณ์เป็นกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยอำนวยคุณ มีโชค ฉะนั้นรักษาจิตใจอย่าให้ขุ่นมัวค่ะ ตัวเลขนำโชคจะมาจากเลขที่อยู่ เลขวันเกิดของตัวคุณเองจะให้โชค ขอพรที่ศาลหลักเมือง อาจจะนำตัวเลขมาจาก CMC การเสี่ยงโชคก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีกรกฎแล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคม ถึงวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ ดวงชะตาเดือนนี้ชีวิตจะมีความสะดวก มีความราบรื่นมากขึ้น อาจจะรู้สึกอยากอยู่คนเดียว ไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายหรือว่าสุงสิงกับใคร หรืออยู่กับตัวเองแล้วรู้สึกมีความสุขมากกว่าที่จะไปวุ่นวายกับโลกภายนอก จะรู้สึกเบื่อสังคม แต่ต้องสังเกตให้ดีว่า ความเบื่อนั้นเป็นการหมดพลังไฟในชีวิตหรือเปล่า หรือแค่รู้สึกอยากอยู่คนเดียว เพื่อรักษาจิตใจตัวเองแต่ถ้าแค่รู้สึกอยากรักษาจิตใจตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องดีค่ะ เพราะจะเป็นการชาร์จพลังให้กลับมา เริ่มต้นทำสิ่งดีๆ ได้การงานและโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาหา หากทำตัวให้พร้อม เปิดรับโอกาสสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีและสิ่งใหญ่ๆจะเข้ามาเกินความคาดหมาย จะมีโชคแบบไม่คาดฝัน การเดินทางต่างๆมีความราบรื่น ปลอดภัย ได้ความสุขความสบายใจกลับมา การเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ทำให้ดวงเปลี่ยนด้วยเช่นกันโดยรวมไม่มีปัญหาที่น่าหนักใจ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดจากความไม่พอใจ คิดมากไปเอง ทุกอย่างก็เหมือนกันนะคะ เรื่องความรักก็เช่นเดียวกัน ขอให้ใช้เหตุผลให้มากๆค่ะ เลขนำโชคจะมาจากเลขที่ห้อง จะเป็นสื่อนำโชคให้แก่ท่านนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีสิงห์แล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 สิงหาคม ถึงวันที่ 12 กันยายนค่ะ จะมีดวงได้เกี่ยวข้องกับการสร้างโครงการต่างๆ ที่เป็นการกุศล หรือบางคนอยากเริ่มทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ ซึ่งเป็นเรื่องดีๆกับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะทำอะไร สิ่งนั้นก็เป็นสิริมงคลกับคุณแน่นอนค่ะเป็นช่วงที่ดวงชะตาอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสดีเข้ามา จะมาจากคนรอบตัว มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมาจากบุคคลที่รักก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่สร้างโอกาสให้ตัวเอง ไปเดินที่อารมณ์ คุณก็จะมีอิทธิพลต่อความสำเร็จค่อนข้างสูงมากเช่นเดียวกันค่ะ เดือนนี้โชคโดดเด่นจะเป็นในเรื่องของลางสังหรณ์นะคะ เลขบ้านเลขห้องให้โชค เลขที่มาจากเด็กให้โชค อาจจะเป็นเด็กหรือจิตวิญญาณ หรือให้ลูกหลานหยิบให้ก็ได้นะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีกันแล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กันยายน ถึงวันที่ 12 ตุลาคมค่ะ เดือนนี้เป็นเรื่องของคำพูดที่โดดเด่น คำพูดของชาวราศีกันจะสามารถเปลี่ยนให้เป็นโอกาส หรือเปลี่ยนให้เป็นวิกฤตก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกใช้คำของคุณไปในทางไหน ถ้าทำไม่ดี พูดไม่ดี ต้องระวังจะย้อนกลับมาทำลายตัวเอง อยากให้เสริมพลังแห่งกรรมคำพูด ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ หาผู้รู้ผู้หลักผู้ใหญ่รับคำสอนจากครูบาอาจารย์ ด้วยความรักและนับถือ ขอพรให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ ก็จะเป็นการเสริมส่งพลังของดวงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในด้านของโชคลาภ ถ้าได้เจริญเมตตาแล้วหมั่นสวดมนต์ โดยเฉพาะคาถาจักรพรรดิหรือ คาถาเงินล้าน ก็จะรู้สึกว่าจิตใจสงบ เป็นการเสริมบารมีให้คุณยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีตุลแล้วนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 ตุลาคม ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนค่ะ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี หรือว่าเจอเรื่องที่เป็นสิริมงคลในชีวิต ดวงเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น สว่างขึ้น ทางนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำด้วยนะคะ ที่ผ่านมาสะสมสิ่งไหนมา เพราะว่าเป็นช่วงที่เทวดาจะให้พรก็ได้ หรือเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเคาะประตูเรียกก็ได้เช่นเดียวกัน แต่จะเด่นในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลซะมากกว่า พยายามรักษาจิตรักษาใจให้เป็นกุศล พยายามคิดบวก ทำในสิ่งที่เป็นพลังงานดีๆ อยู่กับคนดีๆ กลับมาปฏิบัติรักษาศีลต่างๆ เพื่อทำให้เทวดาอวยพรท่านได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เดือนนี้มีดวงรับทรัพย์รับโชค โชคจะมาจากงาน มาจากคนเปย์ให้ หรือมาจากการเสี่ยงโชคอายุคุณแม่ หรือผู้หญิงให้โชคความฝันให้โชคด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 12 ธันวาคมค่ะ มีความรู้สึกอยากอยู่เงียบๆคนเดียว หรืออยากพักผ่อนพักกายพักใจ ขอเวลานอกให้กับตัวเองสักพัก เคลียร์ตัวเอง ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับอะไรใหม่ๆ อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น อยากจะจัดการกับคนกับงานกับสิ่งต่างๆที่ค้างๆอยู่ แต่ก็มีอารมณ์ที่รู้สึกไม่อยากทำอะไร ไม่มีแรงกายแรงใจอยู่ในการทำงาน ในการใช้ชีวิตหายไปช่วงหนึ่ง ถึงเวลาที่จะดึงตัวเองกลับมา หรือเติมเต็มบางอย่างให้กับตัวเอง ให้ลองหาความฝัน หรือสิ่งที่อยากจะทำจริงๆ กลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วอยากทำอะไร มีสิ่งไหนที่ยังไม่ได้ทำ หรือต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตนี้ สิ่งที่รู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรปล่อยวาง อย่าหันหลังกลับไปนะคะ โชคลาภโดดเด่นจะมาจากการเสี่ยงโชค ได้โชคลาภมาจากเลขวันเกิด และอายุของตัวท่านเองค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 ธันวาคม ถึงวันที่ 12 มกราคมค่ะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ บางคนอาจจะผ่านประสบการณ์เฉียดใกล้ความตาย หรือไปงานอาวมงคลมานะคะ บางคนอาจสูญเสียสิ่งที่เป็นที่รัก เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ให้กลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าของคนที่รักตัวเรามากขึ้น บางคนมีดวงเริ่มต้นรักใหม่ บางคนได้กลับไปหาครอบครัว หรือคนที่รัก เป็นการเริ่มต้นที่ดี ในช่วงเวลาที่จะได้ทำในสิ่งที่อยากทำอีกด้วยนะคะ ในด้านของการเสี่ยงโชค โชคลาภจะมาจากเลขของคนตายให้โชค ความฝัน ฝันเห็นคนที่เสียไปแล้ว หรือได้เลขของคนที่เสียไปเป็นสื่อนำโชคก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเช็คดวงโชคลาภประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ